สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand ในวิดีโอนี้นะคะ ทิปจะมาสอนวิธีในการแลก Point AIS รับเน็ตฟรีจำนวน 100 เมกะไบต์ต่อ 1 ชั่วโมง เราไปดูเงื่อนไขในการรับเน็ตฟรีกันเลยค่ะ เงื่อนไขแรกนะคะ เราจะต้องมี Point ของ AIS จำนวน 5 Point นะคะ หรือ 5 คะแนน และเรานะคะสามารถเข้าไปดู Point ได้ที่แอป My AIS นะคะ เงื่อนไขต่อมานะคะ เราจะต้องเป็นลูกค้า AIS ที่เป็นซิมระบบเติมเงินนะคะ ก็คือลูกค้าที่เป็นทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงินสามารถแลก point ได้หมดเลยนะคะ เท่าที่เรามี point ให้แลกนะคะ เงื่อนไขต่อมานะคะ สิทธิ์ในการแลก point นะคะ สามารถกดรหัสแลกรับสิทธิ์ได้เรื่อยๆเลยนะคะ ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นะคะ หรือสามารถแลกได้จนกว่า point ของเราจะหมดนะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของการแลก point เน็ต 100 เมกะไบต์กันต่อนะคะ รายละเอียดนะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ต 3G 4G ที่ความเร็วเน็ตเต็มสปีด และความเร็วเน็ตเต็มสปีดนะคะ อาจจะมาถึง 10 เมกะไบต์ได้เลยนะคะ แต่ก็จะจำกัดปริมาณอยู่ที่ 100 เมกะไบต์เท่านั้นนะคะ และถ้าครบปริมาณความจุเน็ตที่ 100 เมกะไบต์แล้วนะคะ จะถูกคิดเงินค่าบริการส่วนเกินเพิ่มตามแพ็กเกจหลักที่เราใช้งานอยู่นะคะ ก็คือเราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แค่ 100 เมกะไบต์เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเราใช้เกินนะคะ จะถูกคิดเงินเพิ่มนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ Point AIS ที่เราจะต้องใช้แลกนะคะก็คือ 5 Point หรือ 5 คะแนนต่อครั้งต่อ 1 ชั่วโมง รายละเอียดต่อมานะคะ และในการแลก Point ในครั้งนี้นะคะ เป็นการแลก Point รายครั้งต่อครั้งนะคะ ไม่ต่ออายุอัตโนมัติ จะแลกตอนไหนก็ใช้งานได้ตอนนั้นได้เลยนะคะ ไม่มีการต่ออายุอัตโนมัตินะคะ ต่อมาวิธีในการกดรับเน็ตฟรี 100 เมกะไบต์สามารถกดรหัสรับเน็ตฟรีด้วยตัวเองได้เลยนะคะ กดรหัสดอกจัน 550 ดอกจัน 3354 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ จากนั้นเราก็จะได้รับ SMS ในการใช้งานเน็ตฟรีนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันว่าเราได้รับเน็ตฟรีเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ